เราจะข้ามเขตยัง ยังจะข้ามเขตพญานาค
จะข้ามเขตอุทยนะ
ยังจะข้ามเขต
ข้ามเขตไปขาหน้า
เขตพญานาค
เขตไปแม่นี่เป็นเขตพญานาคเลย
เออ
เขตพญานาค
นี่คือพญานาค
จะข้ามเขตกันแล้วนะครับโยนกนครเกาะแม่ไม้ ข้างหน้านะครับ ชาวบ้านว่าเป็นเขต พญานาค
ที่ไหน งานรอด
เป็นเขตพญานาค
หมู่บ้านนี่มันงานรอด
หมู่บ้านนี้เป็นตำนานนะครับ ข้างหน้าเป็นล้อมไปด้วย ฮะ บัว บัวหลวง
ตำนานว่ามันมีคน ตกป่า ยับปลาไหลเผือกได้แล้วก็เอาไปแบ่งกันกินอ่ะ
อืม แล้วมันเกิดอย่างขึ้นอ่ะ
เอาไปโกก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 แล้วก็แบ่งกันเป็นตัว
ใคร
เอาแบ่ง
อู้ด้วย อู้ด้วย
เนาะ
อู้ไปตัวเองกับอู้เลย โกกกแล้วไปเบ่งกินจะได้
เอาไปแบ่งให้คนทั้งหมู่บ้านกินกันเพราะคนสมัยแต่ก่อนมันแบ่งปันกันหรอก
อ่า
แบ่งแบ่ง ปลาไหลเผือกคือ ชาวบ้านกินกินแล้วมันมีแม่ไม้ท่านคนหนึ่งไม่กินเลือกที่จะไม่กิน
อ่า
เออ มากินเสร็จแล้วก็คนอื่นกิน
อ่า
แล้ว เมื่อคืนมา เมืองมันสุด เหมือนอยู่ในเมืองบาดาลอะ
อืม
แต่เรือก้าจุ่มนี่ก็คือเมืองของแม่ไม้
อืม
องค์นั้น
อืม
เมืองของแม่ไม้ที่บัดสุดนอกนั้นสุดหมดกลายเป็นทะเลสาบเนี่ยแว่นเนี่ย
อืม
เนี่ยทั้งแว่นเนี่ย รอบรอบนี่จะเป็นหนองน้ำหมดเลยแต่
อืม
จุ่มเนี่ยก็คือเนี่ยที่สูงๆนี่ก็คือ
เกาะ
เกาะกลายเป็นเกาะเลย ก็เลยว่าเป็นเมืองแม่ไม้
อ๋อ
อืม
อันนี้คือตำนานที่ชาวบ้านพวกเราหวานมา
ใช่ใช่ นี่คือตำนานที่
วันนี้เราจะไปที่ไหน
ชาวบ้านเปิ้นเล่า ก็ไปนู่น
อุโบสถกัน
อันนี้อุโบสถอะไรนู่น
นี่ปลาไหลเผือกที่เขาว่าอะไรอ่ะ
ที่เขา มันจะลงหลุมอ้อมหลุมปุ่น
มันทะลุไปนี่ได้ เมื่อแล้วที่เรา ปลาปลาไหลเผือก
เนี่ยเนี่ย ในนี่จะเป็นน้ำหมดอะ รอบนั้นจะเป็นน้ำ นี่ทำอะไรเถอะ
ปลาไหลเผือกที่ชาวบ้านเล่าขานกันมานะครับ ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ตำนาน เกาะแม่ไม้แห่งนี้
อืม อืม
ปลาไหลเผือก
อืม
ฉันดู เต็มเลย จอดตรงไหน เออ จอดตรงซ้ายมือนะ ตอนแรกเขาจอดขวามือ ดูความสูง
อืม
ทำบุญก่อนแล้วก็ไป หลวงพ่อมาให้พอดี รอบๆนี้เป็นหนองน้ำหมดเลยนะครับ คล้ายๆตรงนี้จะเป็นเกาะนะฮะ อันนี้คือตำนานความเชื่อนะครับ ที่เรา ได้ยินคร่าวๆมานะครับ ผู้ใหญ่คุยมาเนาะ นี่ครับ รอบเกาะแม่ไม้เขาเรียกว่ารอบเกาะ แม่ไม้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในวัดป่าหมากหนอนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมาย นี่ครับ จะเป็นเกาะ ที่เราเห็นกัน รอบๆจะเป็นแม่น้ำ คล้ายๆตรงนี้อยู่ตรงเกาะพอดีเลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ตั้งอยู่ที่นะครับอำเภอแม่จันนะครับ จังหวัดเชียงราย วัดป่าหมากหนอ
ตายแล้ว
ก็แล้วก็แล้วก็เอามาปล่อยแล้ว
เจ้า
เออ
แล้วตุ๊ลุงยังไม่พออยู่เหรอ พี่เอาไปปล่อยหันอ่ะเจ้า
เออ อ่า เด้อนี่นะ นี่เอาให้ตายกระต่ายกระต่ายเนาะแล้วบิดแล้วบิดอ่า อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เอาเหรอ เอวังหุตุดีนะอาจารย์ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีวิถีอันวิเศษหากว่าเป็นวัน เทศกาลช่วงเข้าพรรษาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นนักเชียงใหม่มีพระคาถาคาถานางสาวสาวรักษ์ใจมุกพร้อมครอบครัวและก็นายชัดชัยชัยมงคลพร้อมครอบครัว และก็ศรัทธานายบุญถวายทานให้แก่วัดป่าหมักนอบัดนี้อาตมาภาพ ในฐานะตัวแทนของวัดป่าหมักนอก็ได้น้อมรับเอาแล้วตัวนี้ได้ยังกรรมกรรมผาธนาแห่งเจ้าเก้ามูลศรัทธาไม่ว่านาบุญทิพาราตีสมตามคาถาบาลีว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกัปปา จันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโมทนาสาธุอันนี้อนุรักษ์แต่ที่เราเราที่ที่กัน
กดอันนะ
เอา เอาเอาเอาตรงนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอา
นั่ง โอ้กับหลวงปู่
อืม
ยังอ๋อไว้ก่อนก็ได้ไปปัจจัยก่อน
อืมสาธุ ถ้าถ้าจะอยากตั้งก็เอาอันนี้นะ
ครับนี่เลยครับ
เอานี่แล้วกัน
ฝันแห่ งูเจือเกินวางนี่
จ้า
ฝันบ่อยเพราะอย่างโมโห
อืมอืม
ฝันฝัน
เปลี่ยนแต่อย่างโมเดี๋ยวขอหลวงหลวงปู่
ไอ้ก็ ฝัน
พอคือกรรม
ฝันว่า เลื้อยข้ามตัวไปมาไปมา
อ๋อจ้ะ
เจ้า
เอวังโหตุดีนะอาจารย์ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีมีถืออันวิเศษเรียกว่าเป็น
เลย
นาบุญตานิมีมักมาสันใด เจ้าคณะสัทธาทั้งหลายก็ขออุทิศไปกับตัวกับตนและอุทิศไปในภาษากา ว่าต่อแต่นั้นเจ้าคณะสัทธาทั้งหลายก็ขออุทิศบุญกุศลนี้เพื่อให้แก่พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าตางเจ้าแม่พระธรณี เทพธิดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติพี่น้องและบรรพบุรุษทั้งหลายที่ได้ลงรับไปแล้ว แล้วก็ขอให้พระนิสมผลบุญนี้จงเป็นพระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เจ้าคณะสัทธาทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมีแก้วสายคำจุกุจุคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปสมดังในแห่งพระคาถาบาลีว่า อยากนั่งตั้งจิตอธิษฐานเนอะ ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังตนังวิสาสาปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขัง
สาธุสาธุ
ดีมีสุขเนอะ รักษาสาธุสาธุ
โอ้ มาไปอยู่ฝั่ง
อันนี้ก็เดี๋ยวเอาใส่เลยนะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุลงปัดความไปครับ อ่าอ่า
ตัวเปียไปคือเพื่อล่ะ โอเค ไอ้แฮนด้วย ทานไปด้วยนะเธอ ไปไหว้พระ ในอุโบสถก่อนนะจ๊ะ จ้างหัวมันเตอะนะครับ ว่าใช่ละ ครับผมพ่อ ขนลุกเลย
อืม
ไม่มาไหว้ส่งใจนะ
อืม ลองกันว่ามันจะเกิดอะไรเราก็จะฟันยังไง
อะไรเผือกนะครับ รูปปั้น อันนี้คือประวัตินะครับ วัดป่าหมากหน่อ เป็น โบราณสถานที่เกิด ที่เป็นวัดมาก่อนอดีตนะครับ ซึ่งได้พบหลักฐานโบราณวัตถุหลายชิ้น ซึ่งได้บ่งบอกถึง ความเป็นวัดมาก่อนเช่นซากเจดีย์ เนินนะครับ หรืออุโบสถนะครับ และบ่อน้ำนะครับ สำหรับทรงเจดีย์นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บริเวณเดียวกับเจดีย์ และมีเศษอิฐโบราณนะครับ เศษเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมาก และเคยพบพุทธรูปหลายองค์นะครับ สถานที่แห่งนี้ เดิมนะครับ เป็นเกาะ ชื่อว่าเกาะแม่ไม้ อยู่ห่างจากแผ่นดินประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ มีอาณาจักรบริเวณ ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ไร่นะครับ วัดแห่งนี้ได้รับบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ โดยมีผู้มีจิตศรัทธา เมื่อปีพันพุทธศักราช สองห้าสองสาม ปัจจุบันได้รับพัฒนาให้เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับ พุทธ นะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับสำหรับ ทั้งหลายและผู้สนใจอันทั่วไปนะครับ
เออพี่เขา เดี๋ยวจะโต๊ะไปเดี๋ยวเนี้ยจะ ย้างกับเดี๋ยวเนี้ย บ้านเราก็โต๊ะตรงวันเป็นไงอ่ะ อืม เนาะ เดี๋ยวนี้เด็กก็เลยมาก็แอลวัดแอลวายกับมิกเอ้ย อืมเข้าไปนั่น เออ ดอกอีมวยก็เทียนกับคาบอยู่ในบ้านพุ่นเนี่ยซึ่งดิ้นตวง
นะครับ น้ำรอบๆแล้วตรงนู้นก็น้ำรอบๆเช่นกันนะครับ ที่เราดูเมื่อกี้ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ตอนนี้เหลือมัน เหมือนเราอยู่ที่เกาะ วัดตรงนี้นะครับ เป็นเกาะ นะครับ เดี๋ยว เรามาไหว้พระธาตุกันก่อนนะครับ
เปิดที่มาเอากับตรงนี้
ท่าเรือโบราณ ใต้เรือแวดนี่กะ
ที่เชื่อมต่อกับ
ไม่ได้เชื่อมต่อแผ่นดินเนาะ
อืม อืม
ห่างสองร้อยเมตร
บาดาล
เมืองบาดาลอย่างเช่นเนี่ย
อืมนี่คือเมืองบาดาล
วังพญาจอมปลวก เปิดพอแล้ว ไหนเนาะ วังพญาจอมปลวก นี่ครับ เราก็ได้เห็นซาก
โบราณวัตถุอะ
โบราณวัตถุอย่างเช่นกำแพง อิฐต่างๆนะเพราะว่า ที่เราดูประวัติคร่าวๆเมื่อกี้ก็ เดิมก็เป็นวัดอยู่แล้วนะครับ เห็นซากนะครับ โบราณวัตถุ อิฐต่างๆนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่านี่คงจะเป็นวัด หรือเป็นหมู่บ้านเก่านะครับเยอะแยะเลย นะครับ เดี๋ยวเรา จะ ไหว้สี่หู ห้าตานะครับ สี่หูห้าตา นะครับ มันเป็นวรรณกรรมจากคัมภีร์ใบลานของ ล้านนานะครับ จากนิทาน มุกปะ ทะนะครับชาวบ้านลำลือนะครับ เขา นะครับ กินถ่าน นะครับ แมงสิวห้าตา กินถ่านละ อือออกมาเป็นทองคำนะครับ จึงมี การจุดไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ เพื่อนะครับ กินถ่านไฟแดงถ่ายออกมาเป็นทองคำนะครับแมงสีหูห้าตา นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ นะครับ จากวรรณกรรมโบราณนะฮะ ตอนนี้ร้อนมากเลย อยู่ท่ามกลาง อาหารของสี่หูห้าตานะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนล้านนาของเราที่เองฮะ เดี๋ยวเราก็จะให้ทานนะครับ เดี๋ยวเรา เอาถ่านใส่ใส่เพื่อเหรอ
ฮะ แมงนี่เป็นกิน
เพิ่นเป็นความเชื่อเหรอแมงนี้เป็นสี่หูห้าตานี่เพิ่นไม่กินกิน
เป็นกิน
กินถ่าน
กินผ่าน
กินถ่านแล้วเอืออกมาเป็นทองคำ
แม่น
ความเชื่อของล้านนานะครับ วรรณกรรมครับจากคัมภีร์ใบลานของล้านนาของเรานะครับ เราก็ต้องเอาถ่านนะครับ มาใส่ในหม้อ ในเตาอังโล เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ร้อนดีเนาะ ระอุมากนะครับตรงนี้ พอละ มาต่อไปต่อไปเพื่อนพอ
อืม เราก็ลองนะ
คนลุงหลวง ก็ยิ่งใหญ่
เอาลงนี้
อืม
นะ
อืม กูไทยเพื่อนพ่อ
จะใส่หน้าหน้าพวกนู้น จะใส่ตรงหน้าหน้า
เคยหันไปจะคือ
มาจ้ะดูชาติชาตินี่
ไปตั้งแล้วนะ
อันใดทานที่มันใกล้จะมอดอ่ะก็ตัวก็กีบอันที่มัน แดงๆไปแท่งอ่ะ
มันน้อย ว่าหลวงมันเลย อีกเนี่ย ถอกได้ปะ
อืม
ถอกกันเลย
ถอกเลย
sorry
ถอกซื่อๆกะ เอาลงตัดๆกะ
รวยๆนะครับ ปอหมด
อะไรที่หามันมันมีบ่น่ะเดี๋ยวเอากัน
เดี๋ยวเรานะครับจะขี่วนรอบเกาะนะครับ แม่ไม้นะครับ
มันมีออกเลย
ที่เรา ให้ทุกท่านชมไปเมื่อกี้นะครับ ว่ารอบจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ วัดป่าหมากหน่อนะครับอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ ยังไง เอฟ ซี นะครับมาเที่ยวได้นะครับ อันซีนจริงๆนะฮะตรงนี้ ทางออกก็คือวนปุน แวว
อืม
วนซ้าย
อืม อืม
บัววิกตอเรีย อาณาจักรโยนกนาคพันธ์ อ๋อ ที่เขาเอาคนไปยืนนะมั้ง บัวนี่ไปกัน
อืม
ปลาดุกแหละ เลี้ยงปลาดุก แบบน้ำเด้อ จะไปเข้าโฟงกันนะ ลองดูนะ ไฟมันชอบกินเยอะ แกะอีกอ่ะ อุดมสมบูรณ์ ทางออกมีทางเดียวนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะทางออกมีทางเดียว ที่เหลือเป็นน้ำล้อมรอบหมดเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตา หวังว่า เอฟ ซี คงชอบนะครับ เกาะแม่ไม้นะครับ หรือวัดอะไรนะ วัดป่าหมากหน่อนะครับ เอฟ ซี ยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ ติดตามกันด้วยครับ Bigyaus Channel Thank you very good เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าไปเจอที่ไหนติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย Thank you Bye.